เท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คืออย่างนี้ ตอนที่ลูกสาวจะไปเมืองนอกไปอเมริกาเพราะแกมีแฟนเป็นฝรั่ง ไทยได้ฝรั่ง ลูกไม่รู้จะเอาอะไรให้ไปก็เลยรีบเอาอะไร เอากูผู้ชนะ กับพยันแดง ที่เลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยจากซอยสลมให้แกไปเพื่อจะได้ป้องกัน แต่น่าเสียดายว่า พระหางหมากมาช้าเลยมอบให้ไม่ทัน ทีนี้ผมดิฉันได้ข่าวแว่วๆว่าเมืองนอกมันจะฟุ้งฟ่างเปรี้ยงปร้าง ก็อยากจะเรียนถามว่าเหรียญกูผู้ชนะจะสามารถคุ้มครองเหมือนกับหลวงพ่อหางหมากหรือเปล่าเจ้าคะ
สมัยที่มีคอมมิวนิสต์เขาช่วยทหารได้เยอะ ตรงนี้นะ
ครับครับ
ทหารปลอดภัยทุกคน
ครับครับเพราะว่าของหลวงพ่อทุกอย่างสมเด็จก็ทำเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมไม่สบายใจนึกว่าจะใช้ได้เฉพาะหางหมากอย่างเดียว โอ้นั่น